ใกล้จะถึงวันที่ สิบแปด แล้วนะครับทุกคน red line เส้น red line ใกล้จะมาถึงแล้วนะ ระหว่างว้าแดงกับกองทัพไทย สรุปตกลงว่าว้าแดงเนี่ยจะถอนหรือไม่ถอน อ่าไปดูในเพจว้าแดงเนี่ยโอ้โหมีการเสริมกำลังอยู่เรื่อยนะครับ ไม่มั่นใจกองทัพไทย ยิ่งใกล้จะถึงวันที่ สิบแปด สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา สิบโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องใกล้จะถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม ระหว่างกองทัพไทยกับว้าแดง ตามที่ตกลงและเจรจากันไว้เมื่อ อ่าหลายวันที่ผ่านมา ก็คือ red line นี่คือวันที่ สิบแปด นะครับทุกคน ก่อนที่จะถึงวันนั้นทุกคนก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าว้าแดงเนี่ยจะยอมถอนหรือไม่ถอน หรือว่ายังจะอยู่ที่เดิมนะครับ มีแต่เสริมกำลังเพิ่ม ผมก็ได้ไปแอบส่องเพจว้าแดงนะครับ เขาก็มีการเสริมกำลัง นะครับ อ่ากองกำลังว้าแดงเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่า เขามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ ความพร้อมหน่วยก้านทหารเป็นยังไงบ้าง อ่าไปดูว้าแดงกันนะครับทุกคน
อ๋อยิงกันก็ไม่รู้ปานยิงโคจิกัมปูกันเขาไม่แค่รู้นะเปิดอยู่แน่แกอ๋อยิงโคจิกัมปู แล้วสมัยอยู่กับเปิดเรียกกับคุยกัน อ๋อ ไปไปก็
นี่แหละครับทุกคนนี่คือ กองทัพว้าแดงครับ ก่อนที่จะถึงวันที่ สิบแปด ทุกคนคิดเหมือนผมไหมหรือว่าผมคิดคนเดียว ผมเห็นแล้วผมก็สงสารเด็ก นะครับ มีแต่เด็กๆอายุ สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ ก็มีส่วนมากนะครับ เอาเด็กมาทรมานนะครับ การที่จะปะทะกับกองทัพไทยนะครับ มันไม่มีทางที่จะแบบเทียบกันได้นะครับ เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ ว้าแดงเขามีอาวุธบ้างนะครับ แต่ว่าเขาเขามีโดรนด้วยนะครับ ทุกคนสังเกตไหมเขามีโดรนด้วยนะนะครับ อันนี้คือของจีนเขาสนับสนุนนะครับ แล้วกองทัพว้าส่วนมากอาวุธที่มีเนี่ย <coughs> นะครับที่ใช้อยู่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของจีนอ่าเขาเขาสนับสนุนนะครับ เพราะว่าว้าแดงก็เป็นส่วนหนึ่งเอาง่ายๆเป็นส่วนหนึ่งของจีน อยู่ภายใต้อำนาจของจีนเป็นหลักนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับทุกคนวันที่ สิบแปด ที่จะมาถึงเนี้ย ถ้าว้าแดงไม่ถอนกำลังนะครับ ผมว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น ผมคิดว่านะต้องมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าฝั่งไทยเนี่ยอ่าแม่ทัพภาคที่สามของไทย เขาก็มีการอ่าออกมาสัมภาษณ์นะครับ บอกว่าต้องเจรจานะครับ เจเจรจาใช้ไม้อ่อนก่อนนะครับ ค่อยใช้ไม้แข็งอ่าแล้วก็กลุ่มว้าแดงเนี่ยก็มีการอ่าเสริมกำลังอ่าไม่มั่นใจนะครับว่าไทยเนี่ยจะเล่นจริงหรือไม่จริงอ่าดูท่าทางไม่ไว้วางใจกองทัพไทยอ่าส่วนทหารเกณฑ์ว้าแดงนะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งเด็กนะครับอ่าก็เตรียมพร้อมแพ็คกระเป๋าขึ้นรถนะครับอ่าไปประจำการ ผมว่าก่อนวันที่ สิบแปด นะ ประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก เนี่ย ถ้าเจรจาไม่ลงตัว ผมว่ากองทัพไทยเอาจริง ผมคิดว่านะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมเพราะว่ากองทัพไทยเนี่ยอ่าฝั่งรัฐบาลไทยเนี่ยก็โดนประชาชนคนไทยจำนวนจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ที่กดดัน บางคนก็ว่าดีเกินไป ใจดีเกินไปอ่านักวิชาการหลายๆคนก็เชียร์เหมือนกันนะ เชียร์ให้ปราบปรามว้าแดง ไม่งั้นจะไม่รู้จักกองทัพไทยว่าเป็นแบบไหนนะครับ อืมว้าแดงเขาก็คิดว่าไทยคงจะไม่เอามั่งนะครับ คิดว่าต้องเจรจาต้องลงตัวนะครับ ยากนะครับ ทุกคนผมคิดว่ายากนะ อ่า ถ้าจะรู้ผลนี่ต้องรู้ผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก ถ้าไปรอถึงวันที่ สิบแปดเนี่ยมันต้องมีเสียงเกิดขึ้นนะครับ อ่า แล้วเรื่องการเจรจาเนี่ยนะครับ จะไปเจรจากับใครอ่ะทุกคนคิดเหมือนผมไหมไปเจรจากับใครว้าแดงเขาไม่ได้เป็นประประเทศเนี่ยเขาเป็นชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งชนกลุ่มน้อยแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ไม่ได้รับสถาปนาเป็นประเทศ ไม่ได้ไม่ได้ยอมรับจากประเทศไหนในโลกเลยว่าว้าแดงเป็นประเทศนะ เป็นชนกลุ่มน้อยเท่านั้นเอง การที่จะมีใช้อำนาจมาต่อรองกับกองทัพไทยเนี่ย มันเป็นไปได้ยากนะครับ แล้วเห็นมีข่าวนะครับ อ่า พี่น้องไทยใหญ่เนี่ย เห็นมีข่าวนะครับว่าสนิทสนมหรือว่าผูกพันเป็นพันธมิตรกับฝั่งไทยมากกว่า เป็นชนกลุ่มน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้เข้าข้างว้าแดงนะ ก็จะมาอยู่ฝั่งไทยหมายถึงว่าเป็นพันธมิตรกันนะครับ ว้าแดงนะครับเขารู้อยู่แล้วว่ากองกำลังของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบโต้กองทัพไทย แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงดื้อดันที่จะอยู่ที่เดิม อ่าไม่ยอมถอยออกจากเขตเรดไลน์นะครับ ที่เขาอ่าเจรจาที่เขาตกลงกันไว้ เขาให้เวลาตั้งหนึ่งเดือนนะครับ จะครบก็วันที่สิบเก้าที่จะมาถึงนี้ ผมไม่อยากเห็นความรุนแรงนะ ไม่อยากเห็น เอาง่ายๆคือสงสารเด็กเอาพูดตรงๆนะครับ มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย ทหารเกณฑ์นะครับ หน่วยก้านก็ยังไม่มีเลยนะครับ เอาเด็กมาทรมานนะครับ อ่า ต้องเจรจากับใครกับจีนนุ่นนะครับ ถ้าจีนบอกว่าให้ถอยก็คือถอย เพราะว่ากองทัพว้านะครับ คุณสังเกตนะครับ เดินพาเลสนะครับ กองทัพว้าทั้งรถทั้งอาวุธ อ่า ทั้งเด็กฝึกนะครับ ภาษาจีนล้วนๆนะครับ ไม่มีภาษาพม่าน้อยมากๆ นั้นแสดงให้เห็นว่าจีนนี่มีอิทธิพลที่สุดแล้วนะครับ ไทยถ้าจะเจรจาต้องไปหาจีนนะครับ ต้องไปปักกิ่งนะครับ จะไปเจรจากับว้ามันไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ อ่า <coughs> คิดไปคิดมานะครับ รัฐบาลพม่าเนี่ย ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่ารัฐบาลพม่านี้เชียร์ว้าหรือเข้าข้างไทยนะครับ กลุ่มว้านี่คือต่อต้านรัฐบาลพม่า กลุ่มชนกลุ่มน้อยในเมียนมาต่อต้านรัฐบาลพม่า แต่ในเมื่อว่าว้าแดงมีปัญหากับกองทัพไทยเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจุดยืนของกองทัพพม่า หรือว่ามิงออนไลน์เนี่ยยืนอยู่ฝั่งไหนนะครับ ผมไม่รู้เลยนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับสถานการณ์ตึงเครียดทางภาคเหนือของประเทศไทย ว้าแดงกับกองทัพไทย ต้องมาลุ้นกันอีกนะครับ ประมาณวันที่สิบหก สิบเจ็ด จะไปถึงวันที่สิบแปดนะครับ ถ้าถึงวันที่สิบแปดเสียงดังตุ้มขึ้นมานะครับ โอ้โห ไปคนละทางเลยนะครับ ปัญหาชายแดนเนี่ยฮะ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใด สวัสดีครับ สบายดี